กุ้งนี้เราแช่น้ำไว้แล้วนะ โขลกทุกอย่างให้ละเอียดประมาณนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้ว กุ้งกับพริกกระเทียมเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ หลังจากนั้นเราจะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ติดหวาน ผงเอซ่า ใส่พระเอกของเรา กะปิ โขลกทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง ต่อไปเราจะสับมะม่วงใส่นะจ๊ะ ใส่มะม่วงไปค่ะ มะนาว ทำทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง ทำน้ำพริกกะปิค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใส่น้ำปลาจ้า สัก 2 ช้อนก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็น 3 ช้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นน้ำอื่นลงไปอะค่ะ ตอนนี้มีผู้ช่วยเชฟด้วยค่ะ ผู้ช่วยเชฟค่ะ อย่าเพิ่งนะคะ โอเค
ใส่น้ำมันเรียบสายตา
ใส่น้ำอุ่นทำไมอะ อาจารย์ใส่น้ำอุ่นทำไม
พอแล้ว พอแล้ว ง่าย